Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้ไพ่อยากที่จะสื่อสารอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณกับเขาคนนั้นบ้าง นะคะ มาดูซิว่าเรื่องราววันนี้ จะใช่เรื่องราวของคุณไหมนะ แล้วก็ฝากนิดนึงนะคะ วันนี้ก็เปิดรับคิวดวงโปรพิเศษนะคะ ย้ำว่าโปรพิเศษไม่ใช่เป็นดวงไม่ได้เป็น คิวปกติเหมือนที่ก๊อฟรับในทุกๆวันนะ เนื่องจากมี ลูกดวงเก่าๆนะ สอบถามเข้าไปกันค่อนข้างเยอะ เพราะว่าก๊อฟไม่ได้จัดโปรพิเศษน่าจะประมาณ 4-5 เดือนได้แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เพราะว่าเรารับคิว น้อยลงเท่าที่เราไหวในแต่ละวันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่วันนี้ก็เปิดให้นะคะ เนื่องจากเป็นวันแห่งความรักด้วยนะ จริงๆก็เปิดรับตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วแหละนะคะ คือวันที่ 13 นะ แล้วก็วันนี้ยังคงจองได้อยู่นะคะ แต่ก็รับจำนวนจำกัดนะ ให้วันนี้อีกแค่วันเดียวนะคะ ใครที่สนใจจะดูดวงกับก๊อฟในโปรพิเศษนะคะ จะมี3คำถาม 5คำถามนะคะ 339 กับ 439 นะคะ แล้วก็มีการแถมการ์ดข้อความให้ด้วยนะ แถมการ์ดข้อความจากเขาถึงคุณ 20 ประโยค ซึ่งปกติเนี่ย การเปิดการ์ดข้อความจะต้องเสียเงินเพิ่มเวลาดูกับก๊อฟอีก 99 บาท แต่ก๊อฟเอามาแถมให้ นะคะ จะรับคำทำนาย 15 กับ 16 กุมภานะ จองภายในวันนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าเต็มแล้วก็คือแอดมินก็จะปิดรับเลย ก็ ให้คุณเข้าไปดูในชุมชน นะคะ หรือไม่ก็แอดไลน์ Lida Tarot เข้าไปสอบถามแอดมิน นะคะ บอกว่าขอดูโปรพิเศษวันที่ 14 กุมภา นะ แล้วก็ค่อยโอนจองไปแล้วกันนะคะ ถ้าเต็มเดี๋ยวแอดมินเขาจะได้แจ้งนะคะ ยังไงก็รีบจองกันเข้าไปแล้วกันนะ เพราะก๊อฟจะไม่ได้รับเยอะ เอาเท่าที่เราดูไหวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าการรอคำทำนายก็รอ 15 กับ 16 นะคะ 2 วันนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ พลังงานวันนี้ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารอะไรบ้างคะ ถึงเขาคนนั้น Devil 6ถ้วยนะคะ นั่งดูรูปถ่าย เหม่อลอย คิดถึงความหลังครั้งเก่า บางคนก็มาถามถึงคนเก่า หรือบางคนก็อาจจะยังคงแบบ อยู่กันในความสัมพันธ์ แต่ว่า มี ในเรื่องราวการลดสถานะก็ลงมาก็ได้นะ หรือบางคนนึกถึงวันเวลาเก่าๆของคุณสองคนก็เป็นไปได้ The Star Magician นะคะ Queen ถือถ้วย 7ถ้วยนะ 4ถ้วย ดูเหมือนกับเขาน่าจะคิดถึงคุณมากนะเนี่ย ไนท์ถือไม้เท้า 4เหรียญ 3ถ้วยนะคะ 4ไม้เท้า พลังงานวันนี้นะ ดูเหมือนว่าเขาคนนั้นคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในตอนเนี้ย เขาน่าจะกำลังรู้สึกแบบคิดถึงคุณมาก คิดถึงชนิดที่แบบหักห้ามใจไม่ให้คิดถึงคุณไม่ได้เลยอะนะคะ รู้สึกแบบไม่ว่าคุณจะเป็นคนเก่าของกันและกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่กำลังคบกัน จีบกัน กำลังพัฒนาความสัมพันธ์กัน หรือห่างกัน หรือมีปัญหากัน หรือทะเลาะกันดูได้ค่ะ เพราะว่าทำไมรู้ไหม พลังงานวันนี้มันเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลย เป็นพลังงานของคนที่แบบมีทั้งคนปัจจุบัน มีทั้งคนเก่าด้วยนะคะ 6ถ้วย มีทั้งคนที่กำลังลุ่มหลงหลงไหลคลั่งไคล้กันมากๆ แล้วก็มีทั้งคนที่เป็นคู่รัก เป็นคู่ชีวิตกันแล้วก็มี วันนี้คุณจะได้ดอกกุหลาบด้วยหรือเปล่าเนี่ย คุณดูสิ วันนี้วันแห่งความรักนะที่ก๊อฟลงคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความสมหวังกับความรักด้วยละกัน ลืมอวยพรนะคะ ดูเหมือนว่าวันนี้นะ เขาคิดถึงคุณมากอะแล้วดูเหมือนเขาน่าจะเตรียมตัวเตรียมการจะมา celebrate กับคุณนะ จะมาเฉลิมฉลองพาคุณไปดินเนอร์หรือเปล่าเนี่ยนะคะ เหมือนเขาหักห้ามใจไม่ให้คิดถึงคุณไม่ได้เลยตอนเนี้ยนะ ดูทั้งรูปถ่ายคุณ ดูทั้งสิ่งของที่คุณเคยให้เขา หรือดูทั้งเรื่องราวเก่าๆ เข้ามาแอบส่องคุณในเฟซยังได้เลยนะคะ หรือในInstagram หรือแพลตฟอร์มใดก็ตามแต่ที่เขารู้สึกว่าคุณแบบ คุณทำอะไรอยู่ คิดถึงคุณจังเลย อะไรประมาณนี้ บางคนเพิ่งจะแยกย้ายกันไปทำงานเมื่อเช้านี้ นี่คิดถึงแล้วนะ จริงๆ นะคะ คือเป็นพลังงานไพ่ โอ้โห ไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้อะ หักห้ามใจไม่ให้คิดเรื่องคุณได้เลย หักห้ามใจไม่ให้นึกถึงก็ไม่ได้เลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่คุณงอนกันโกรธกันไม่คุยกันเป็นคนเก่าของกันและกันยิ่งคิดถึงคุณที่สุดเลยตอนเนี้ยนะ แล้วยิ่งวันนี้เป็นวันแห่งความรักวันที่ก๊อฟลงคลิป แต่ไม่ว่าคุณจะมาดูช่วงเวลาไหนดูได้นะคะ เป็น timeless นะ เพราะฉะนั้นคุณมาดูช่วงเวลาไหนนั่นคือเขากำลังคิดถึงคุณ เขาอยากที่จะกอดเก็บคุณไว้คนเดียว เขาไม่ต้องการให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับคุณ เขาเป็นคนขี้หวงนะ เป็นคนขี้หึงขี้หวงมากๆคนหนึ่ง นะ เขาเป็นคนที่แบบ เขาอาจจะเคยมี choice มีตัวเลือก มีทางเลือก หรือคุณเองก็ได้ คุณอาจจะมี choice มีตัวเลือก มีทางเลือก นะคะ แต่เขารู้สึกว่า ไม่มีใคร perfect เท่าคุณอะ ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตมากมาย ไม่ว่าจะเคยผ่านความรักมากี่ครั้งกี่คราว ไม่มีใครที่เขารู้สึกแบบ รู้สึกว่าดีเท่าคุณ หรือน่ารักเท่าคุณ หรือ มีเสน่ห์เท่าคุณอีกแล้ว คือมันไม่ใช่แค่ความสวยความหล่อนะ แต่มันรวมไปถึงความดีที่คุณเคยมอบให้กันและกันด้วย รวมถึงความรักที่คุณกับเขาเคยมีความรัก มีความปรารถนาดีที่จริงจังจริงใจซึ่งกันและกัน นะคะ มีพลังงานของคนที่ อาจจะแบบบางคนน่ะ เป็นเพื่อนกัน เป็นคนเก่ากัน เป็นคนที่กำลังดูใจกันอยู่ ศึกษาพัฒนากันอยู่ หรือกำลังที่จะพัฒนาเป็นความรักกันอยู่ บางคนมีแพลนที่จะแต่งงานกัน หรือ ไม่แน่นะ วันนี้เป็นวันดี คุณอาจจะได้ ขอเป็นแฟน หรือได้ขอแต่งงานก็ได้นะ เร็วๆเนี้ย เพราะไพ่มันเป็นไพ่ขึ้นร้านอาหาร เป็นไพ่ขึ้นการแบบ การจัดเลี้ยง การจัดมีตติ้งนะคะ หรือการไปทานอาหาร ร่วมกันไปดินเนอร์กันนะคะ ไป drink ไป dunk อะไรก็ว่ากันไป แต่มีพลังงานการที่คุณอาจจะได้รับการเซอร์ไพรส์จากเขาในวันนี้ นะ หรือคนที่หายกันไป เงียบกันไป งอนกันอยู่ เขาอาจจะมาโผล่นะคะ ถือช่อดอกไม้มาเซอร์ไพรส์คุณก็ได้ หรือบางคน นะคะ ใครที่คุณคบกันอยู่ นะ ดูใจกันมาเนิ่นนาน ศึกษาดูใจกันรู้สึกมันก็แบบ ผ่านกันมา คบกันมาจนรู้นิสัย กันหมดละ ถึงเวลาสักทีเนาะที่เราควรที่จะ วางแผนอนาคตร่วมกันแต่งงานกันไหมอะไรประมาณเนี้ย วันนี้เป็นวันที่แบบ หลายๆคนก็รู้สึกว่าคุณกำลังจะได้ข่าวดี ข่าวดีจริงๆนะ คนเก่าก็มีโอกาสกลับมา คนที่คบกันอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงาน หรือมีโอกาสที่จะได้ของถูกใจ หรือมีโอกาสที่จะได้แหวนเพชร แหวนพลอย แหวนทอง แหวนมั่น หรือมีโอกาสที่จะได้พากันไปดินเนอร์ นะคะ อาจจะมีการไปสังสรรค์นะ ไป hang out นะคะ หรือไปทานอาหารใต้แสงเทียน นะคะ ซึ่งมันเป็นพลังงานที่ดีอ่ะ มันเป็นพลังงานของคนที่รู้สึกแบบ อยากทำอะไรดีๆเพื่อคุณ อยากกลับมาหาคุณ คิดถึงคุณเหลือเกิน คิดถึงมากเลย คุณยังคงเป็นดวงดาวดาราอยู่ในใจเสมอ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ยังคงเป็นดาวประดับใจ นะคะ ที่เขายังคงคลั่งรัก ที่เขายังคงคลั่งไคล้ ที่เขายังไม่สามารถที่จะ ปล่อยวางเรื่องราวของคุณได้เลยนะคะ ไพ่เดวิลเห็นไหม เขายังคงคิดถึง เขายังคงห่วงหาอาทร นะคะ อะไรอาวรณ์ เห็นไหม ดูสิ นั่งแบบเบื่อหน่าย แล้วก็กำลังคิดอยู่เนอะว่า จะเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณดี จะซื้ออะไรให้คุณดี นะคะ จะแบบ อาจจะเหมือนกับแบบเนี่ย มีเพชรนิลจินดา เพชรพลอยกำลังคิดอยู่ เอ๊ะ จะเซอร์ไพรส์คุณรูปแบบไหน หรือถ้าเกิดว่า ใครที่เขามีทางเลือก มีตัวเลือก มี choice หรือคุณรู้สึกว่า คุณก็เป็นแค่ choice ของเขาละมั้ง อะไรประมาณนี้ ไม่หรอกค่ะ นะคะ เพราะตอนนี้เขารู้แล้วแหละว่า คนที่เขารู้สึกดีด้วย คนที่เขารัก คนที่เขาคิดถึงไม่สามารถที่จะ ปล่อยวางเรื่องราว ได้หรือไม่สามารถที่จะเอาออกจากหัว เอาออกจากความรู้สึกได้ก็คือคุณเพียงผู้เดียวเท่านั้น นะคะ บางทีเขาอาจจะให้เพื่อนคุณเพื่อนเขา นัดคุณ นะคะ ไปทานข้าวไปดินเนอร์ อาจจะให้เพื่อนคุณช่วยเป็นสะพานทอดมาถึงคุณ เพื่อที่จะทำเซอร์ไพรส์คุณก็ได้นะ เพราะไพ่มันมีไพ่การแบบ การแต่งงาน การสู่ขอ การมั่นหมาย หรือการคุย การวางแผน การเซอร์ไพรส์ก็ได้เช่นกัน ซึ่งก๊อฟมองว่า คนคนนี้ นะคะ เขาพยายามหักห้ามใจไม่ให้คิดถึงคุณมากๆเลยนะ แต่ก็ทำไม่ได้ พยายามที่จะแบบ ไม่อยากที่จะ คิดถึง ไม่อยากที่จะนึกถึง แต่ก็อดไม่ได้ นะคะ แล้วเขากำลังส่องคุณ เขากำลังเฝ้ามองคุณ เขากำลังดูคุณ นะ เขากำลังพยายามที่จะแบบ สืบส่องจะทำยังไง หาทางยังไงนะคะ โดยเฉพาะคนที่แบบห่างหายกันไปด้วยนะ เขากำลังเตรียมแผนการแล้วแหละ นะคะ ที่จะทำอะไรบางอย่างกับคุณที่จะมาหานะคะ หรือมาพูดคุยมาเจรจา มาแบบ ชวนคุณไปทานข้าวไปอะไรประมาณเนี้ยนะ มันเป็นพลังงานประมาณนี้จริงๆวันเนี้ย แล้วเขาคนนี้นะก็เหมือนกับเป็นคนที่กำลังเก็บหอมรอมริบ เขาอาจจะซุ่มเก็บเงินเก็บทองเพื่อที่จะเอามีของขวัญของฝากของถูกใจมาเซอร์ไพรส์คุณในวันนี้ก็เป็นไปได้ นะคะ ก็ลองดูนะวันนี้เดี๋ยวคุณจะได้ข่าวดี นะคะ อ่ะ เตรียมตัวรับข่าวดีกันในวันนี้เลยนะคะ วันแห่งความรัก มาดูกันต่อค่ะว่า คุณกับเขานะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะในอนาคต คุณและเขาความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปในอนาคต คิงถือเหรียญ 8 ไม้เท้า The Empress นะคะ1ไม้เท้า การเริ่มต้นเห็นไหม เด็กถือถ้วยนะคะ 6ถ้วยมาอีกแล้ว ก็ว่าคนเก่าเนี่ยมาแน่นอนเลย 9ถ้วยนะคะ คนเก่ามาแน่ๆนะ เตรียมตัวให้ดีนะคะ ควีนถือดาบ คิงถือดาบมาด้วย ไพ่คู่มานะคะ ไพ่7เหรียญนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่7ดาบเนี่ย เหมือนเขากำลังแอบทำอะไรบางอย่างนะ แต่การแอบของเขามันไม่ได้เป็นการแอบทำไม่ดีหรอก เพราะว่าไพ่มันเป็นไพ่ดีหมด มันเป็นการที่เขากำลังแอบซุ่มที่จะทำเซอร์ไพรส์คุณมากกว่า เป็นการแอบชอบ แอบรัก แอบมอง แอบดู แอบดูสถานการณ์ แอบประเมินสถานการณ์ หรือว่ากำลังแอบทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะเตรียมความสุขมาให้คุณน่ะนะคะ เหมือนเขากำลังทำตัวลับๆล่อๆ แต่ในความเป็นจริงมันเป็นพลังงานของคนที่กำลังจะ take action จะทำอะไรจะติดต่อมาหาคุณนะคะ หรือจะมาหาคุณ หรือจะมาแบบดินเนอร์กับคุณ หรือจะมาแบบมาเจอคุณอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วพลังงานควีนถือดาบกับคิงถือดาบมาด้วยกันดูสิ นิ่งกันทั้งคู่เลยนะ ดูดุ ดูแบบขรึมสุขุม ดูอีโก้กันน่าดู แต่จริงๆแล้วก็รักกันนั่นแหละนะคะ เหมือนเขาเตรียมตัวที่จะมาเปย์คุณ มาทุ่มเทนะคะ เนี่ยเห็นไหม คิงถือเหรียญ เตรียมเงิน เตรียมทอง เตรียมของถูกใจ เตรียมของขวัญของฝากนะคะ เตรียมช่อดอกไม้ เตรียมสิ่งดีๆไว้ให้คุณน่ะ คุณเตรียมตัวรอได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รับการติดต่อ เดี๋ยวคุณจะได้รับการ หรือการเดินทางมาหายังได้เลยเนี่ย 8 ไม้เท้านะคะ บางทีอาจจะเป็นข้อความนัดคุณออกไปพบไปเจอ หรือบางทีเขาอาจจะเดินทางมารับคุณด้วยตัวเขาเองนะคะ อะไรที่เขาปกปิดอยู่ไม่ได้เปิดเผยใจกับคุณ เดี๋ยววันนี้คุณจะได้รู้ใจของเขา วันนี้คุณจะได้ยินคำว่ารักจากปากเขา อะไรที่เขาเคยเก็บซ่อนไว้นะคะ ในอนาคตเขาจะบอกคุณ หรือวันนี้แหละ เขาจะตัดสินใจที่จะบอกคุณว่าคุณคือคนที่เขารัก คุณคือคนที่เขาคาดหวังอยากที่จะเดินร่วมทางชีวิตด้วย คุณคือคนที่เขาไม่สามารถเอาออกจากความรู้สึกได้ ไม่สามารถเอาออกจากหัวได้ ไม่สามารถที่จะลืมได้ คุณคือคนที่เขายังคิดถึงไม่เคยเสื่อมคลาย เขาไม่สามารถเอาตัวเอาใจออกห่างจากคุณได้ คุณคือ The Empress ของเขา คุณคือคนที่ดูแบบมีความแบบทรงพลังดูยิ่งใหญ่สำหรับเขาดู perfect สำหรับเขามากๆ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ ในสถานะใหม่ที่ไม่ใช่เป็นแค่เพื่อนกัน ที่ไม่ใช่เป็นแค่คนรู้จักกัน ที่ไม่ใช่เป็นแค่ คนที่คบกันธรรมดา แต่เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปให้ไกลกว่านี้ ส่วนคนที่เขา เป็นอดีตกันไปกับคุณ เขาก็อยากที่จะกลับมาในชีวิตคุณนะ 6ถ้วย เขายังคงพร่ำเพ้อพรรณนาเฝ้ามองรูปถ่ายคุณทุกค่ำเช้าและเพลางาย นะคะ เขายังคงเก็บรูปถ่ายคุณไว้ เขายังคงเซฟรูปคุณไว้ ของทุกชิ้น นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมอบให้กับเขาไปอะไรก็ตาม มันยังวางอยู่ที่เดิม มันยังคงไม่เคยเปลี่ยนแปลงไป อะไรก็ตามที่คนคนนี้เคยทำให้กับคุณหรือคุณเคยทำให้กับเขา นะคะ หรือคุณเคยซื้อให้เขา หรือของของคุณที่เคยอยู่ในบ้านเขา ในคอนโดเขา ในที่ของเขานะคะ ทุกอย่างยังคงตั้งวางไว้ที่เดิม คุณยังคงเป็นความสุขของเขา นะคะ และแน่นอนว่าวันนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งที่คุณทั้งคู่ จะลดอีโก้กันลง แล้วจะแสดงความรักความโรแมนติกให้กันและกัน อย่างสุดซึ้งหัวใจที่คุณทั้งคู่มีให้กัน หมดเวลาที่จะปกปิดใส่หน้ากากเข้าหากันแล้วค่ะ วันนี้จะเป็นวันดีวันที่เขาจะ ยอมรับกับคุณ เขาจะกล้าที่จะเผชิญหน้ากับคุณเห็นไหม คิงถือดาบกับควีนถือดาบ คือการที่จะไม่กลัวอะไรอีกต่อไปแล้ว ถึงจะมีอีโก้ ถึงที่ผ่านมาจะดูเหมือนเป็นคนที่แบบ ดูปกปิดปิดบังซ่อนเร้นดูแบบยอมหักไม่ยอมงอไม่แสดงความรู้สึกดูนิ่งดูเฉย แต่ วันนี้แหละเขาจะเปิดเผยใจกับคุณให้คุณได้รับรู้ว่า เขาอะรักคุณ เขาชอบคุณ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เขาอยากที่จะกลับมาหาคุณ เขาอยากที่จะกลับมาเป็นแฟนกับคุณ นี่ก็คือสิ่งที่เขาจะทำนะคะ แน่นอน นะ ก๊อฟคิดว่ายังไงเขาก็จะเปิดใจกับคุณแน่นอน ทีนี้เราลองมาดูกันต่อว่า ก็ขอดูบทสรุปคุณกับเขาหน่อยนะ ขออนุญาตดูบทสรุปหน่อย เป็นยังไงบ้าง คือไพ่สวยอ่ะ วันนี้ไพ่ดีก็อยากจะเปิดแบบ ไปเรื่อยๆเนาะ มาดูกันค่ะ บทสรุปเรื่องราวความรักของคุณกับเขาคนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ไพ่ Judgment นะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ Emperor King ถือไม้เท้า 3 เหรียญนะคะ ไพ่8ไม้เท้า มาดูหน่อยนะ ขอดูบทสรุปหน่อย จะเป็นยังไงกันคะ คู่ของคุณ Wheel of Fortune 6 ดาบนะคะ การไปเดินหน้าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กันนะ ไนท์ถือถ้วยนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่6ถ้วยมาอีกแล้ว 6ถ้วยก็เป็นไพ่คนเก่าตลอดเลยอะ บทสรุปก็คือ เมื่อถึงเวลานะ Judgment ความสัมพันธ์คุณจะได้มีโอกาสนะคะ โชคชะตาจะทำให้คุณทั้งคู่ได้มีโอกาสสมหวัง ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ซึ่งกันและกันใครที่คุณรอคนในอดีต ใครที่รอการพัฒนาความสัมพันธ์ ใครที่คุณกำลังรอเขากลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในข้อเมื่อกี้ใน part เมื่อกี้เป็น The Empress อันนี้ Emperor มาแล้ว ถ้าใครที่คุณกำลังรอคู่ชีวิตของคุณอยู่ คนที่เป็นคู่ของคุณ คนที่โชคชะตาจะนำพาให้คุณคือคนคนนี้ใช่ไหม เขาจะมาแน่นอน คุณจะได้ลงเรือลำเดียวกับเขาเดินหน้าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเขา นะคะ เพราะเขากำลังวางแผนทุกอย่างอยู่ ก็ให้ระยะเวลานะคะ ความสัมพันธ์คุณกับเขานะ คือพูดง่ายๆเลยว่า วันนี้มันเป็นวันดีมากๆ ที่คุณจะได้รู้ทุกอย่าง รู้ถึงความรู้สึก รู้ถึงความในใจ การเดินทางมาคุย การเดินทางมาหา การกลับมา การติดต่อสื่อสารมาหา การมาพบมาเจอ การไปทานข้าว การไปดินเนอร์ ใต้แสงเทียน การได้มีโอกาสกลับมาคุยกัน กลับมาปรับความเข้าใจกัน หรือการที่จะตกลงปรงใจ ที่จะร่วมชีวิตกันเดินทางชีวิตไปด้วยกัน หรือการสู่ขอการมั่นหมายการแต่งงาน นะคะ การที่พัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนกลายเป็นแฟน จากแฟนกลายเป็นคนรัก จากคนรักกลายเป็นสามีภรรยา คือสุดท้ายแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะมั่นคง มันจะจริงจัง มันจะแนบแน่น มันจะแบบ เพราะมันถึงเวลาแล้วอะ ถึงเวลาปลดปล่อย บางคนรอการแต่งงาน รอการสู่ขอมาเนิ่นนาน รอจนเป็นซี่โครงกระดูกแล้ว เห็นไหม คุณดูไพ่ Judgment ดิ เห็นไหมคะ รออยากจะแต่งงานจนแบบโอ้โห เหลือแต่กระดูกแล้วอะ เดี๋ยวคุณจะได้แต่งแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัว Judgment คือถึงเวลาแล้ว นะคะ ถึงเวลาแล้ว จักรวาลปลดปล่อยแล้วค่ะ นะคะ จักรวาลจัดสรร โชคชะตาจัดสรรแล้ว ให้คุณได้สมหวังในสิ่งที่คุณคิด ในสิ่งที่คุณปรารถนา ในสิ่งที่คุณรอคอย นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะเกิดความสำเร็จ กำลังจะเกิดปาฏิหาริย์ กำลังจะเกิดสิ่งดีๆแน่นอน นะคะ วันนี้แหละคุณจะได้รู้ทุกอย่างแล้วภายในไม่เกิน 1-3 เดือนนี้ หลายๆคนก็บอกเลยคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะสมหวัง ในเรื่องของการแต่งงาน การมั่นหมาย การวางแผน การใช้ชีวิตร่วมกัน หรือการพัฒนาความสัมพันธ์ การเป็นแฟนกัน นะคะ แต่วันนี้ก็เชื่อว่าหลายๆคนคุณจะได้ข่าวดี นะคะ เร็วสุดก็คือวันนี้แหละที่คุณมาเจอคลิปนี้ ช้าสุดไม่เกิน 1-3 เดือน นะคะ มาดูไพ่ออราเคิลแป๊บนะ ขอหยิบก่อน โทษทีนะคะ ไม่ได้หยิบออกมาจากตู้ Romantic Feeling นะ Past Life Relationship นะคะ Reconciliation นะคะ Engagement นี่ไง ไพ่การมั่นหมายแต่งงานนะคะ ไพ่การมั่นหมายแต่งงานเกิดขึ้น ไพ่คนในอดีตชาติก็มา คนเก่าก็มา เห็นไหม เขาจะกลับมาสร้างความรัก สร้างความโรแมนติกฟีลลิ่งกับคุณนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศกับความรู้สึกที่แบบอิ่มเอม เปรมปรีนะคะ คุณจะได้รับรู้ถึงความสุข แน่นอน ความสมหวัง ความสำเร็จ Within the next few months ภายในอีกไม่กี่เดือนนี้ บางคนอาจจะภายในวันนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าก็บอกเลยนะว่าพลังงานไพ่นะ ไพ่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆ ขอให้เรามีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาเถอะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็บอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยถึงแม้ว่าไม่ได้ไปดูดวงส่วนตัวกับก๊อฟอะบางคนมาดูดวง YouTube เนี่ยนะคะ มาดูดวง random เนี่ย ก็พลังงานก็ตรงมากเลยนะ แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะ มีโอกาสเป็นไปได้หมดนะคะมาดูข้อความจากเขาถึงคุณกัน ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักของเรา ฉันหลงรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน ฉันก็อยากทำให้ทุกอย่างสมหวังสำเร็จไม่ต่างกับคุณ ฉันจำเป็นต้องปล่อยมือคุณ เพราะฉันยังไม่สามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะ คุณจะรักฉันโดยไม่มีเงื่อนไขได้ไหม เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ฉันอยากให้มีปาฏิหาริย์ เดี๋ยวมีแน่นอนปาฏิหาริย์ ฉันอยากให้คุณเป็นฝ่ายงอฉันบ้าง บางทีฉันก็เหนื่อยที่ต้องเป็นฝ่ายตามงอคุณ ครอบครัวฉันเพื่อนฉันคนรอบข้างฉันมีอิทธิพลต่อความรักของเรา คุณจะเชื่อไหมถ้าจะบอกว่ายังรักคุณมากมายเหลือเกิน ฉันไม่เหมาะสมคู่ควรกับคุณ เราแตกต่างกันเหลือเกินนะคะ ฉันยังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ว่าฉันต้องการอะไรในชีวิต ไม่เคยคิดนอกใจเพราะทั้งหมดใจที่มีมอบให้แค่เธอ สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เป็นมันตรงข้ามกับความรู้สึกภายในใจส่วนลึกของฉัน ความห่างไกลทำให้รู้ว่าคุณสำคัญมากแค่ไหน สับสนลังเลตัดสินใจเลือกไม่ได้จริงๆในตอนนี้เดี๋ยวเขาจะเลือกได้แล้วแหละ เห็นไหมที่ก๊อฟบอก7ถ้วยอ่ะ ความผิดที่ฉันทำไว้กับคุณเกินกว่าที่คุณจะให้อภัย นี่ก็คือเป็น สิ่งที่เขา อยากบอกกับคุณในตอนนี้มากๆเลย นะคะ ซึ่งก๊อฟรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นพลังงานที่แบบดีนะวันเนี้ย อะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นปัญหาอยู่อ่ะก๊อฟคิดว่าวันนี้มันจะเป็นวันที่ปลดล็อกคุณกับเขา จะเป็นวันที่ดีสำหรับคุณและเขา นะคะ อะไรก็ตามแต่มันจะมีโอกาสมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เพราะเมื่อกี้มีไพ่ Wheel of Fortune มานะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ มีปาฏิหาริย์อย่างแน่นอน เพียงแค่ให้คุณ ปล่อยวางใจให้สบาย นะคะ บางคนอาจจะวันนี้เลย บางคนอาจจะเร็วๆนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสเครียดอะไรมากนะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขปล่อยวาง ประมาณนี้นะคะ โชคดีทุกๆคนเลยนะ สมหวังในความรัก ทุกๆคนนะคะ ที่ปรารถนาไว้ นะ สวัสดีค่ะ